ดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงทงลงทา <laughs> หากินหาอยากอีแล้วเด้อจ้าเด้อ หลังจากยายมาตั้งแต่ งมหอยแล้วยายก็สิมาหา ผักเด้อจ้าเด้อ หาผัก
สวัสดีครับ
เจ้านี่แม่นผักบ่
หยาบพี่น้องวัน
<laughs> หญ้าให้งัว พี่สาวเด้อจ้างามๆนี่ นี่เพิ่นตัดให้งัว ไป ไม่หยัง น้อง ยายพ่อเฮ็ด <laughs> เฮ็ดหยังน้อนี่เฮ็ดเบื่อบ่ นี่ตาทอง นี่เด้อจ้าเด้อ ไป ไปเก็บผักขม เด้อจ้าผักขมน้อย จะไปผากลูกสาว เออ ผัก กรุงเทพคนกรุงเทพเด้อจ้าเด้อ ไปน้องนั่น สิได้เข้ากรุงเทพมื้อแรกเนาะเฒ่าเนาะ
ครับผม
<laughs> เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ปาด บ่พี่น้องเห็นบ่ผักขมหน่อยเด้อจ้าเด้อนี่นะป่าเขาโคด น้องสาวนี่เพิ่นปลูกรอบสองอีกเด้อจ้านี่ เบิ่งบรรยากาศ นี่น้องสาวปลูกรอบสอง นี่ เขาโคดน้องสาวปลูก บัดนี้ยายก็สิเก็บซอยตาทองเนาะจ้าเนาะตาทองเก็บตาผุนยายเก็บทั้งพี่ เออ เอ้ยนี่ เห็นบ่นี่น้อยนี่กำลังแสบเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ ผักขมน้อยหรือผักขมเล็ก นี่พี่น้องนี่เห็นบ่งามบ่พี่น้อง <laughs> เออ
อ่า
ดีกำลังแก้วเด้อพี่น้องกำลังแก้วเด้อนี่ผักขมนี่ มามาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเก็บเอาเด้อ อืม มามา
ท่านใดพ่อกำอยู่
คอยนะ <laughs> เก็บซอยตะทองก่อน อุ้ยงามพี่น้องกำลัง เออ ตาทองก็งาม เก็บมาไปผาก คนกรุงเทพนะเจ้าเนาะ เออ น้องนั่นจะปิดเทอมมือนี่ ก็สิเข้ากรุงเทพด้วยจ้าเขาตอนแรง เออ ก็เลยสิเอาไปผาก คนกรุงเทพทุกคนทุกคน <laughs> เอาบัดนี้ เก็บอยู่นั่นได้อเท้าคอยก็สิเก็บทั้งผีคือกัน
จ้า
อืม
ครับ
<laughs> ไอ้เก็บสัมผุดเลยที แซวเลยน้อยๆนี่ เห็ดเพื่อง หูกินบ่นี่ อุ้ยเป็นอันนี้เลยพี่น้อง ยายมา เห็นบ่พี่น้องเต็มบ้านแซวอยู่ อุ้ย คันเฮ็ดกินได้นี่นะแจ้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง อยากเก็บทั้งพุ่น คุณแม่ก็เก็บทั้งพี่ถ้าทองก็เก็บทั้งพุ่นโอ้ยว่าพิษว่าถือ ปื๊ดพี่น้อง เก็บงามนี่เนาะเท่าเนาะ
งามคือเจ้าของ
เออ เออเห็นบ่ดึงดึงหากออก
บ่มีไผย่องก็ย่องเอาเองตัวเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ตาทอง เก็บเท่าเก็บอีงามเนาะพี่น้องเนาะ
ย่องเอาเอง บ่มีไผย่องให้
ปาดพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
บ่มีไผย่อง ให้ก็ย่องเอาเองตั้ว
อุ ยเฒ่ากำลังเกิดหลายเนาะเฒ่าเนาะ กำลังน้อยๆอืมแจ่วแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องแจ่วก็น้ำพริกก็แซ่บนะเฒ่า
น้ำพริกนะ
เออ
อู้สิบ่เผ็ดสิ
น้ำพริกผง
น้ำพริกมาว่า โอ้ยเผ็ดขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย
เออนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ อุ้ย เทื่อสิได้แจ่ว อยู่บ้านนอกจะได้แจ่วได้เนาะพี่น้องเนาะ
อยู่บ้านนอกกับบ้านแก้วคือกัน
<laughs> ตาทองตาทองพวมเห็นพวมมาเก็บตาทองว่ะอืม เก็บให้กรุงเทพเก็บกินก่อน
ข้าวโพด
เฮ็ดข้าวโพด มันบ่แม่นเฮ็ดเฟือง นะ
บ่
เฮ็ดเบื่อเด้อจ้าเด้อ
นี่เฮ็ดข้าวโพดนี่
โอ้มันไปอ้อคืนนึงสินะ อืม ใส่ในกระตา
งาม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 
งามงามงามเลยเออ ผักขมน้อย
ผมเลย
เก็บดู
มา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 พี่น้องมาเก็บผักผม เก็บผักผมแล้ว
<laughs> นี่ นี่พี่น้องยายก็ได้อีกกับหนึ่ง ปื๊ดตาทองเนี่ยมาอีกละ นี่มองนี้เท้า หลายหลาย นี่พี่น้องเห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง งามงาม
งามงามงามคือคนเก็บเนาะ
งามคือยาย
<laughs> ยายกับมวนเนาะ ดีอยู่พี่น้องยายเก็บ สวยๆแน่ เอามือนี้กลุ่มเนาะเท้าบรรยากาศกลุ่ม ฮ้อน กลุ่มกลุ่มฮะกลุ่มฮ้อนฮ้อน <laughs> มาพี่น้องอุ้ย เบิ่งที่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเต็มอยู่ มามามา มาเก็บกับยายกับตาเด้อนี่เห็นบ่ต้นใหญ่ๆงามๆเลย
น่าพี่น้องมา อื่นมามาอย่างเดียว
<laughs> แถวนี้ใหญ่เนาะเฒ่าเนาะต้นใหญ่เนาะ นี่พี่น้องนี่ดอก นี่หากบ่ทันแก่ เลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ต้นใหญ่ งามๆเลย อือ อือ
แต่มันดึงหาพี่น้อง
เขาบ่ได้หดวะ
ดึงหาแล้วมันขาด
บ่พี่น้อง เก็บเท่าเก็บเออ
ตัวนี้ตัวนี้
มามามา เปิดลุกเท่าลุก พอได้เต็มกระตาเร็วๆ เออ
แกปากจับจับเลยพี่น้อง อืม อืม
ปึ๊บ แล้วไปไป เอาไปล้าง
เนื้อปลาขมแห้งล่ะ
ไปไปไห เปิดเต็มกระตา พี่น้องเต็มกระตา ไปไปไป นี่พี่น้องนี่ เปิด นี่ก็ละมังไงเลยนี่แล้วสิมาล้างล้างออกแล้วก็ เฮ็ดให้ ล้างออกให้ร่อนแล้วก็ไปนี่ไปต้มเลยเนาะพี่น้อง บัดนี้ ยายก็สิเฮ็ดให้แห้ง นี่ ยายก็สิเฮ็ดให้น้ำให้น้ำมันสะเด็ด นี่ยายสิล้างก่อน นี่ยายล้างอย่างดีได้บัวน้ำ ของผักจาก จากบ้านนอก เนาะพี่น้อง ได้โอ้ยหลายอย่างอยู่หอยน้ำเนาะจ้าเนาะอยากกินของพื้นบ้านบ้านเนาะ อีสานบ้านเฮา <laughs> นี่ น้อง หลังจากยายเฮ็ด ไปหาผักของผักให้ลูกกับ อันนี้ป่นเขียดป่นหยังไว้อยู่พระพุ่น เออยายบางเฮ็ดให้เห็นนี่เด้ ตัวนี้ก็ตาท้องก็ย่ำ หมูยอใส่ไข่เด้อจ้าเด้อนี่ <laughs> สีมือตาท้อง นี่ เฮ็ดกินกับข้าวกับน้ำเนาะจ้าเด้อมากินในยายเด้อเจ้าผู้เจ้าคนนี่ คลิปยาย ตาท้องตุอันนี้ป่นเขียดเด้อจ้าเด้อนี่ เอาบัดนี้ยายก็สิจบคลิปตำแล้วแล้วยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ จบคลิป มาเด้อมากินให้ยายสุผู้สุคน ยายก็สิจบคลิปไปหาเก็บผัก กับยำอิหยังหมูย่อใส่ไข่ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ติดตามยามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บเจ้าคนติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้อง
ไปจ้ายายเสร็จสัตว์แล้วเด้อยายจบคลิปแล้วยายสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ยายสิให้เบิ่งนี่ นี่พี่น้องกระปูดอง นี่ ตัวนี้ผักกาม เอาไปแช่อยู่พุ่นนะจ้า ผักขม ผักบัว นี่ บกหอยจูบ ตัวนี้ก็ป่น นี่ ป่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ป่น ป่นเขียดก็ป่นอีหลีเด้อจ้านี่นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ ของผัก ของผักเอาไปกับน้องนั่นเด้อจ้าเด้อนี่ ไปบัดนี้ ของฝากจากบ้านนอกจากอีสาน <laughs> นี่ เอาไปแจวแสบๆไปเลย